ของของเราเรียนปสี่
อ่าสวัสดีนักเรียนนะคะ ในชั่วโมงนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ
อุ้ย เปิดของพ่อ
เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดต่อเลยนะคะ หน้า ห้าสิบสี่ นะคะอ่าในหัวข้อที่ หก คุณครูจะอธิบายแบบฝึกหัดให้เรานะคะ แล้วให้เราไปทำด้วยตนเองนะคะ เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆให้นะอ่าข้อที่ หก ใหญ่นะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่นับได้ และบอกว่าเป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่เนาะอ่าจำนวนคู่คุณครูก็เคยอธิบายให้เราแล้วนะคะอ่าอย่างเช่น สอง สี่ หก แปด สิบ อันเนี้ยเรียกว่าเป็นคู่นะอ่าจำนวนคี่ก็อย่างเช่น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า อย่างเงี้ยนะคะอ่าทีนี้นะคะให้นักเรียนลองฝึกทำดูอ่ะข้อที่หนึ่งอ่านี่คือตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะอ่าตรงนี้นี่คือรูป ช่องที่สองจำนวนที่นับได้ สามจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ให้เรียนตอบนะคะอ่าในภาพนี้มีกี่ภาพอ่านับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าถ้าใครยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันคู่หรือคี่อ่าเราลองวงดูซิอ่าอันนี้เป็นคู่หนึ่งอ่าคู่ที่สองอ่าคู่ที่สามคู่ที่สี่คู่ที่ห้าอ่าสรุปว่าเป็นคู่นะคะ วงเราได้เป็นคู่นะคะอ่าตอบจำนวนนะคะจำนวนที่นับได้เมื่อกี้ก็คือสิบใช่ไหมคะมีสิบรูปและสิบรูปแล้วจำนวนคือตอบว่าจำนวนคู่ใช่ไหมคะหมายเลขสิบเป็นจำนวนคู่นะคะอ่าทีนี้ข้อที่เหลือนะคะในหน้าห้าสิบสี่ให้เราทำเองนะโอเคส่วนหน้าถัดมาหน้าห้าสิบห้าทีนี้อ่าเอาตัวอย่างให้ดูหน้าห้าสิบห้าจะให้ทำสองหน้านะคะคือห้าสิบสี่และห้าสิบห้านะหน้าห้าสิบห้าเป็นแบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวนหรือตัวหนังสือในช่องว่างข้อละหนึ่งคะแนนอ่ะอย่างเช่นข้อที่หนึ่งอ่ะตัวอย่างข้อที่หนึ่งเขียนสองร้อยสามสิบเก้านะคะเป็นตัวหนังสือนะคะอ่านี่คือตัวอย่างก็เขียนเป็นสองร้อยสามสิบเก้านะคะอ่าข้ออื่นให้เราฝึกทำเองนะคะเอาเป็นว่าคุณครูมอบหมายงานคือหน้าห้าสิบสี่และห้าสิบห้านะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์อ่าโอเคลงมือทำนะคะเดี๋ยวคุณครูรอลงคะแนนให้พวกเรานะอ่าโอเคค่ะ
รถสิบห้าไป